มีการไปจับกลุ่มเป็นพนักงานของจังหวัดประจวบที่มีการยักยอกเงินไปประมาณ 33 ล้านกว่าเศษๆนี่แหละ แล้วก็ไปสืบทราบมาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาเงินไปลงทุนในเว็บการพนันออนไลน์คือไปเล่นพนันนี่แหละคุณผู้ชม ทางตำรวจก็เลยไปไล่สืบมาต่อเนื่อง แล้วก็ไปจับครับ เว็บไซต์พนันอันนี้ก็คือ mafia88.com นะครับ
ก็นะครับ คลิปนี้อาจจะมาแปลกหน่อย จู่ๆจากช่องที่แม่งเล่นแต่เกมนะครับ จู่ๆแม่งก็มาพูด เรื่องการพนัน สำหรับที่ต้องมาพูดในครั้งนี้ก็เพราะว่ากูรำคาญไอ้สัตว์โฆษณาใน Facebook ไอ้เหี้ยโฆษณาแม่งมีแต่การพนันรับปั่นบาคาร่าเล่นกับเราได้ชัวร์ 100% ไอ้ที่พูดนี่ไม่ได้ให้ไปเล่นนะครับกูรำคาญไอ้สัตว์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในไลน์เหมือนกัน มึงจะเพิ่มเพื่อนหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย กูไม่ได้อยากรู้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย แม่งเพิ่มกันอยู่นั่นแหละดีไม่ดีนะครับใน Facebook บางทีแม่งใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักด้วยไอ้สัตว์แม่งมาแอดกูพอกูทักถามใครครับเนี่ยเย็ดเท่สนใจไหมคะกับ เว็บนี้เว็บเหี้ยเรื่องมึงกูบล็อกกูหนีกูไม่ตอบกูไม่อ่านด้วยเหี้ยไอ้สัตว์แม่งมันก็รู้กันนะครับว่าการหลอกคนเท่ากับฆ่าคนทั้งเป็นแม่งก็ยังจะเอากันอยู่ได้ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย การพนันนะครับถ้าถามว่าการพนันในประเทศไทย แม่งมีไหมครับใช่แม่งมีโคตรเยอะด้วยไอ้สัตว์ไม่ว่าจะมาทั้งเป็นแบบ บอล ตีไก่ มีเหี้ยอะไรวะสนุกตามสถานที่เหี้ยอะไรพวกเนี้ยแม่งมีและทีนี้ด้วยความที่ว่าเอ้ยเหี้ยกูจะหลอกเด็กเข้ามาเล่นยังไงดีนะจะกินตังค์พวกมึงยังไงดีนะ นั่นแหละครับมันเลยเป็นการพนันรูปแบบใหม่ออกมาก็คือ การพนันออนไลน์นั่นแหละครับ การพนันออนไลน์นั้นมีแต่ข้อดีเรา ให้คุณเล่นอย่างนั้นอย่างนี้แม่งตอแหลแม่งตอแหลทั้งหมดพูดมาแม่งตอแหลนะครับผม นั่นแหละไม่ว่า โปรโมชั่นแม่งจะอะไรเติมเงินกับเรา100 บาทเติมเงินครั้งนี้เพิ่มให้เป็น300 บาทเย็ดเท่ไอ้เหี้ยขายตรงไอ้สัตว์ กูไม่โง่ขนาดนั้นหรอกนะไอ้ควายไอ้เหี้ย แม่งมีแต่พวกควายนั่นนะครับที่บอกว่าการพนันออนไลน์เล่นแล้วได้จริงได้จริงพ่องล่มจมกันไปกี่คนแล้วแหละไอ้สัตว์นั่นแหละครับผมพร้อมที่จะจับ ไม่ได้จับสักบาทหรอกไอ้ควายนั่นแหละสโลแกนใครแม่งบอกว่าเล่นการพนันออนไลน์สร้างเนื้อสร้างตัวทำนู่นทำนี่ได้อย่าไปเชื่อหน้าม้าแม่งโดนจ้างมาไอ้เหี้ยเว็บพนันออนไลน์พวกนั้นน่ะจ้างมา แล้วก็เหมือนกันนะครับผู้หญิงไอ้สัตว์ผู้หญิงใน Facebook ไม่ว่า แม่งจะต้องสวยโชว์นมโชว์หีกันนะครับแม่งถึงจะมีพวกเหี้ยหน้าหีไปสนใจทีนี้พอพวกมึงแอดเพื่อนเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยนะไอ้เหี้ยนั่นคือกับดักไอ้ควาย เหี้ยนั่นน่ะแม่งมีตัวตนอยู่จริงบนโลกก็เปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ แม่งคือหน้าม้าเอเจนซี่ของเว็บการพนันนั่นแหละ พอมึงทักไปปุ๊บนั่นแหละอ้าวเรียบร้อยมึงแดกเบ็ดนั่นแหละ พี่คะสนใจเล่นเว็บนี้ไหมคะนั่นแหละเรียบร้อย ผมเป็นคนที่ไม่เล่นการพนันนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยมาร์คซักเคอร์เบิร์กมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งอัดแต่โฆษณาแต่บาคาร่าเว็บการพนันรับปั่นได้จริง นะครับผม เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แม่งตามหลอกหลอนกูทั้งชีวิตแล้วเนี่ย ยังไม่พอนะครับแม่งส่ง SMS ข้อความมาด้วยขอบคุณนะคะที่ ไว้วางใจในเว็บเรากูไปเล่นเว็บมึงตั้งแต่ตอนไหนไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยคลิปนี้นะครับก็จะมาบ่นเกี่ยวกับการเว็บการพนันนะครับมันเป็นสิ่งอย่างนี้แหละ แล้วก็ไอ้เหี้ยเว็บการพนันเนี่ยอย่าไปเล่นจะดีกว่านะครับผมว่าอย่าไปเล่นเลยผมเคยเห็นเพื่อนผมเล่นมาแล้ว มันไม่ได้เล่นบาคาร่านะครับแม่งเล่นสล็อตถ้าถามว่าสล็อตกับบาคาร่ามันอันเดียวกันไหมใช่แม่งคือการพนันไอ้สัส มึงจะต้องเอาตังค์100 200 300จะกี่บาทก็เรื่องของมึงมึงอยาก ทำเหี้ยก็เรื่องของมึงนั่นนะครับผม ทางที่ดีน้องๆหนูๆหรือพวกพี่ๆก็ได้นะครับอย่าไปเล่น แม่งหลอกเรานะครับผมแม่งหลอกเอาตังค์เรานะครับ พูดจากประสบการณ์คนที่ไม่เคยเล่นนั่นแหละครับแต่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะกูเห็นเพื่อนแต่ละ คนของกูมันเป็นยังไงมาแล้ว เจ๊งเจ๊งสิครับเหี้ยไม่มีใครว่ารวยหรอกไอ้สัตว์คลิปนี้นะครับก็จะไม่ยาวมากก็จะมาบ่นนะครับบ่นไอ้เหี้ยเกี่ยวกับเว็บการพนันหัวข่วยอ๋อลืมบอกไปเลยครับต้องขอขอบคุณช่องวันด้วยนะครับที่มีสาระดีๆเอาว่าง่ายนะครับตำรวจในประเทศไทย การที่จะจับเว็บการพนันพวกเหี้ยนี่ได้ ไม่มีทาง ไม่มีทางยังไงมึงก็ไม่มีทาง โคตรควายสุดละประเทศเรา ครับลุกเหี้ยเลยยุคไอ้ตู่ก็งี้แหละครับผมคุณต้องทำใจ เอาไว้นะครับเว็บการพนันหรือจะบ่อนขนาดใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในประเทศไทย มึงต้องรวยมีอำนาจมีบารมีมีคนคุ้มครองมึงอยู่อีกชั้นหนึ่ง ถ้าพวกนี้ไม่มีคนคุ้มครองมึงก็ไม่สามารถมาเปิดอย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างไอ้เว็บการพนันส่วนใหญ่ในพวกนี้ไม่ได้เปิดที่ไทย จะเปิดอยู่ที่ต่างประเทศเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศแต่ให้คนไทยมาเล่น ในประเทศไทยนะครับผมเช่นอย่างคุณสมัครเว็บนี้ไปปึ้งเว็บนี้อยู่เกาหลีใต้ปึ้งแต่แม่คือคนไทยนั่นแหละครับ แต่ปุ๊บ คุณเล่นเว็บนี้เจ๊งไอ้เหี้ยนั่นลาบปากเสร็จกูละไอ้ควายกูตามมึงมาแล้วสักประมาณ 4-5 พันก็คุ้มแล้วนะครับไม่ใช่ว่าคุณได้นะครับคุณเสียให้แม่งนะครับแรกๆมันจะเป็นโปรโมชั่นของเว็บการพนันเกือบจะทุกเว็บนั่นแหละ เช่นอย่างอะไร เล่นแรกๆอาจจะได้ดี เช่นอย่างคุณลงไปสัก100ได้กลับมาสัก200นั่นแหละแล้วคุณเริ่มแล้วคุณเริ่มที่จะจำในสิ่งที่แบบว่า ไอ้เหี้ยกูชนะมึงกูได้ตังค์มึงอ่ะเสร็จกูทีนี้ไอ้เจ้าของเว็บมันรู้ไงว่า มึงคือผู้เล่นใหม่ อย่างนี้ก็ลาบปากกูสินั่นแหละก็เรียบร้อยแม่งก็กลายเป็นวัฏจักรอุบาทนะครับผม คุณไม่มีทางชนะเจ้าได้หรอกครับไม่ว่าจะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นเว็บไหนเว็บนู้นเว็บนั้นเว็บนี้ต่อให้เขาบอกว่าเนี่ยเว็บนี้ดีจริง ไร้ประโยชน์ไงก็ไร้ประโยชน์ไงมึงก็แพ้มึงสู้เหี้ยมันไม่ได้หรอกมึงมีทางรวยกับเรื่องนี้ได้หรอก แต่ถ้าให้พูดว่ามันจะมีทางรวยจากเรื่องนี้ได้ไหม ยากโคตรลงโคตรยากมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนการเล่นการพนันเนี่ยมึงต้องไปบ่อนจริงๆอะแตะจริงๆได้มึงเล่นแบบสุ่มนรกกันตรงนั้นเลยอะนั่นแหละ สมัยนี้มึงโดนโกงใครก็ไม่รู้โกงมึงมึงไม่รู้จักทีนี้พอมึงสืบไปสืบมาไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแม่งอยู่ต่างประเทศยินดีด้วยมึงถูกแดกนะครับผม แล้วก็ พอคนเขาเริ่มรู้เยอะนะครับไอ้พวกเหี้ยนี่ก็จะมาไม้ใหม่ ไอ้แนวมาแบบว่าใน TikTok นั่นแหละใน TikTok มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งนะครับไอ้ หน้าโปรไฟล์มันจะเป็นรูปแบบว่า แนวออกรวยหน่อยใส่ทองทำนู่นทำนั่นทำนี่ทำครัวอะไรไม่รู้นั่นแหละมันจะตั้งขึ้นมาเป็นช่องของมันช่องใน TikTok ในช่องแม่งจะไม่มีเหี้ยอะไรที่ เกี่ยวกับมันตัวมันเลยนั่นแหละมันจะเป็นเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนั้นบางทีเอาหนังเถื่อนมาลง บางทีก็เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ทีนี้มันจะมีช่วงพีคๆของมันครับนั่นแหละ มันจะถ่ายทอดสดลง TikTok นั่นแหละครับผม ถ่ายทอดสด เล่น เหี้ยเว็บการพนันโชว์ไอ้สัตว์สุดยอด แม่งอัศจรรย์ชิบหายนั่นแหละครับนั่นแหละ พอมันเล่นโชว์มันก็จะบอกเขาว่าเล่นได้จริงนะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมลงให้ดูเลยนะครับ 9,000 ไอ้เหี้ยมึงเตรียมกันไว้ไอ้สัตว์ มึงเตรียมกับเจ้าของเว็บไอ้เหี้ยรู้ไหมไอ้เหี้ยเงินที่มึงโชว์ขึ้นมา 900,000 ล้านอ่ะเห็นไหม มันคือเงินที่มึงเสกขึ้นมา ฟังนะครับบางคนอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับผม สมมุติผมเป็นใครก็ไม่รู้ใน TikTok ใช่ไหมล่ะจู่ๆกูก็มาไลฟ์โชว์เล่น พนันให้พวกมึงดูทีนี้ก็จะมี คนที่ โดนกับดักไอ้เหี้ยนั่นนะครับผมกับดักของกูที่กูไลฟ์การพนันไป ก็จะทักมาบอกว่า เล่นยังไงครับเว็บนี้ชื่ออะไรครับลงได้กี่บาทสมัครยังไงครับเรียบร้อยนั่นแหละครับ เจ๊งกันทั่วหน้า นั่นแหละครับแม่งเจ๊งเลยแหละ ว่าง่ายพวกเฮียเนี่ยต่อให้คุณจะรู้ว่า มันจะมาไม้ไหนอะไรยังไง มันก็ต้องมีคนที่ไม่เชื่อนะครับผมคนที่ไม่เชื่อว่าเนี่ยเล่นเว็บการพนันเนี่ยเขาไม่หลอกเราหรอกเขาอะจริงจังไงกับเรา กูอยากจะเดินเข้าไปตบปากพวกมึงมากเลยเหี้ยหรืออยากเดินเข้าไปกรอกหูบอกว่า ควยนั่นแหละครับนั่นแหละ พวก เหี้ยๆนะครับผมที่แม่งบอกว่าเว็บการพนันไม่หลอกหรอกนะคะแต่ค่าพ่อมึงนี่เหี้ย แม่งหลอกต้มตุ๋นพวกกูไอ้ควาย นั่นแหละครับผมคลิปนี้ก็จะ เป็นแบบนี้แหละครับไปนะครับบาย